นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ก็ลงพื้นที่ทำงานอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดลงไปตรวจเยี่ยมตลาดพลาซ่า สาม นะคะ ติดตามเรื่องของการปรับปรุงระบบระบายน้ำ และก็สำรวจสภาพพื้นที่ทางเดินภายในตลาดที่ชำรุดค่ะ นายณรงค์พร ณ พัทลุงนะคะ หรือว่านายกแป้นค่ะ นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ พร้อมคณะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมตลาดพลาซ่า สาม เพื่อติดตามการปรับปรุงระบบระบายน้ำ และก็สำรวจสภาพพื้นทางเดินภายในตลาดสดที่ชำรุดทรุดโทรม ซึ่งจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ ทางด้านของนายกแป้น ได้สั่งการให้เจ้าที่เร่งซ่อมแซมบริเวณทางเท้า ปรับปรุงท่อระบายน้ำ และก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม ตามแนวทางตลาดเป็นระเบียบ ผู้ค้าผู้ใช้บริการปลอดภัย มอบหมายให้แล้วเสร็จให้เร็วที่สุด พร้อมกับเชิญชวนพ่อค้าแม่ค้าในตลาด รวมถึงประชาชนค่ะมาช่วยการรักษาความสะอาดของตลาดสด เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังและก็อุบัติเหตุ รวมไปถึงยังได้รับฟังปัญหานะคะ เรื่องความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของพื้นที่โดยรอบตลาดสด ซึ่งหลังจากการเข้ารับตำแหน่งนะคะของนายณรงค์พร ณ พัทลุงหรือว่านายกแป้น ซึ่งว่าที่ผลงานที่ผ่านมาค่ะ ก็จะเน้นเรื่องของการจัดระเบียบดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่เมืองหาดใหญ่นะคะ ทั้งการจัดระเบียบทางเท้านะคะ รวมไปถึงการเพิ่มพื้นที่จุดจอดรถนะคะ ที่มีอยู่น้อยในตัวเมืองหาดใหญ่ โดยทางด้านของนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่บอกว่าหลังจากนี้ก็จะเดินหน้าทำงานนะคะ ดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่เมืองหาดใหญ่ โดยเฉพาะความเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนเดินถนน ลดปัญหาการจอดซ้อนคัน เพื่อที่จะทำงานแบบเชิงรุกควบคู่กับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ